สวัสดีครับวันนี้มาพบพ้อกับช่องนาย ชาแนล พี่น้องนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศช่างทำงานครับวันนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เวลาสี่โมงนะครับสี่โมงแลงเลยพี่น้องแป๊บเดียวนะครับ ว่าช่างเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วก่อห้องนะครับ อันนี้ก็สั่งเหล็กมาเพิ่มนะครับ อันนี้จะเป็นวงกบครับนี่วงกบก็ไปเอาอยู่โกดังนะครับช่างด่วนเพิ่นไปเอามานะครับ วงกบเฮาก็สิสั่งมาไว้นะครับ หลายเลยพี่น้องนี่ครับ เป็นร้อยสองร้อยอันเพราะว่าเฮาเฮ็ดบ้านหลายหลังนะครับจำเป็นต้องใช้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ เบิ่งกันใกล้ๆพี่น้อง นี่นี่ครับถือแป๊บเดียว นะครับลบมารอบสี่โมงแลงนี่ครับ เบิ่งพี่น้องเปลี่ยนแปลงไปหลายแล้วนะครับ อันนี้ก็สมปูนนะครับเพื่อที่เททับหลังนะครับ นี่ครับพี่น้องเปลี่ยนแปลงไปหลายเราจะพามาเบิ่งครับ เบิ่งข้างหลัง นะครับโอ้ข้างหลังกับ ก็ได้หลายเติบเลยพี่น้อง ขนาดมือเดียวนะครับ มือเดียวก่ออิฐ นะครับ เบิ่งห้องอย่างใหญ่พี่น้อง ครับพาพี่น้องทัวร์ข้างหลัง นี่ครับอันนี้สิเป็นสายนะครับสายกันปลวกครับนี่ครับ อืม นี่ครับสองจุด เราสิพ่นน้ำยาลงไปนะครับข้างล่าง นี่ครับพี่น้อง ช่างก็สิเททับหลังนะครับ แต่ละห้องก็สิมีห้องน้ำนะครับในโตนะครับ อันนี้ก็สิเป็นห้องครัวนะครับห้องครัว นะครับ อันนี้ก็เบิ่งพี่น้อง เอาน้ำมามาไว้แล้ว นะครับ เอาน้ำมามาไว้แล้ว นะครับ อันนี้ก็สิเท อ่าทับหลังวงกบประตูนะครับประตูบานเลื่อนนะครับ นี่พี่น้อง นะครับ อันนี้จะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับปิดเปิด ข้างบนก็สิก่อปิด นะครับ ห้องสองห้องนี้นะครับ รอเบิ่งรอติดตามครับ ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับ เดี๋ยวมาเบิ่งช่างเพิ่นเททับหลังพี่น้อง อืม นี่ครับมื้ออื่นก็มาแกะแล้วก็ก่ออีกเทื่อนึงนะครับ นะครับ แต่สมมุติว่าก่ออิฐแล้วหมดนะครับ ช่างไฟก็สิมานี่ครับปาดใส่ท่อนะครับเดินท่อไฟนะครับ แล้วค่อยฉาบพี่น้อง อืม ฉาบแล้วก็ อ่าเฮ็ดฝ้าต่อฝ้าแล้วก็กระเบื้องพี่น้องนะครับ กระเบื้องแล้วก็เลือกสีบัดนี้สีทาสีนะครับ อีกหลายขั้นตอนอยู่พี่น้องนะครับก็สิแล้ว นะครับ แต่ละขั้นตอนก็ นะครับ ยากแหน่จักหน่อยนะครับ พี่น้องก็ถ้าติดตามรอเบิ่งรอติดนะครับรอชมไปเรื่อยๆ หลังบักใหญ่หนึ่ง นะครับห้องครัวก็ ใหญ่พี่น้องนี่ครับอย่างใหญ่วางโต๊ะกินข้าวได้สบาย นะครับ หรือว่าเราสิเฮ็ดเป็นซิงค์นะครับ มาเบิ่งห้องนี้ก็ใหญ่นะครับใหญ่คือกัน
ทำไมเตี้ย
เตี้ยกับน้องฝ้ายเนี่ย
พ่อแม่
โอ้ลูกเจ้าสูงกว่าบ่แม่น้องฝ้ายสูง จังหวะเดินบ่ใหญ่ มันสิบ่ใหญ่คือเก่า ได้
นี่ครับสร้างเฮาก็ลุยเต็มที่พี่น้อง ลุยเต็มที่ นะครับใช้ บ้านหลังนี้ก็สิใช้ประโยชน์ได้หลายอยู่พี่น้องนะครับได้หลายนะครับเฮ็ดกิจกรรมข้างบนก็ได้นะครับ หรือว่าข้างล่างก็ไว้ถ้าให้แฟนคลับพักผ่อนนะครับห้องครัวก็ว่านะครับย้ายครัวมาไว้นี่ข้างหลังครับเฮ็ดกินข้างหลัง ข้างหน้าไว้ก็รับแขกนะครับ รับแขก อ่าหรือว่าพี่น้องแฟนคลับนะครับมาเที่ยวมาเล่นนะครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง โครงสร้างก็แข็งแรงมั่นคงนะครับ ได้มาตรฐานตามรูปแบบครับ นี่ล่ะพี่น้องเผลอบ่ได้ครับแป๊บเดียวนะครับมีความคืบหน้า ขึ้นอย่างหลายนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ รอเบิ่งความคืบหน้า ไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับ สร้างเฮาก็ลุยงานเต็มที่เต็มระบบนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับพี่น้องนะครับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนนะครับมีหยังคืบหน้า เดี๋ยวมารายงานพี่น้องทางบ้านใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ